สวัสดีครับ คลิปนี้ผมจะมาอธิบายในเรื่องของ โหมดนะครับโหมด ที่จริงโหมดมันไม่ใช่เรื่องยากเลยนะครับ แต่ถ้าเราไปแบบมองถึงทฤษฎีมากเกินไปอะไรเงี้ยมันจะกลายเป็นเรื่องยาก เราต้องโฟกัสก่อนว่าเราจะเอาที่จุดไหนนะครับ โครงสร้างอะไรยังไงโน้ตตัวที่เป็นโหมดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนแล้วดึงมาใช้ได้เลยนะฮะ ถ้าเราอยากเล่นแบบโหมดของฟอร์มสเกลได้คล่องเนี่ยจำเป็นต้องไล่สเกลทั้ง 12 คีย์ได้คล่องก่อนนะครับ เพราะว่าฟอร์มมันจะทับกันอยู่ นะแต่ว่าถ้าเราอยากเข้าใจโครงสร้างมันนะ เล่นแค่ 7 ตัวพอนะครับ คือโหมดมันจะแบ่งเป็นโหมด Major Mode Minor Mode แล้วก็ Minor 7 Flat 5 Mode 3 ประเภทเท่านั้นเอง นะครับ ถ้า Minor Mode อ่ะเราไปเทียบกับพวก Minor Scale นะสมมติอย่างตัวนี้เนี่ยเรารู้ว่ามันคือ A minor อยู่แล้วใช่ไหม A minor นะครับ ถ้าใครไม่รู้ตรงนี้ต้องอย่าเพิ่งสนใจเรื่องโหมดไปหัดไล่สเกลก่อนนะครับ A นะ A B C D E F G A เนี่ยคือ A minor นะครับ ซึ่งเราไล่ได้กันอยู่แล้วนะครับสำหรับคนที่ไล่ได้นะครับ แต่ถ้าเราอยากเล่น Dorian เนี่ย มันจะยกตัวที่ 6 ไปอีกครึ่งเสียงนะครับ คือตัวนี้ นะฮะ ฉะนั้นตัวที่แตกต่างจาก minor scale ปกติ นั่นก็คือตัวโหมดนั่นเองนะครับ เพราะฉะนั้นไอเนี้ยคือโหมด โน้ตตัว Dorian ไอตัวสีม่วงเนี่ย นะครับ โน้ตเนอร์ๆตรงเนี้ยหนึ่งตั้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 ง แค่นี้ก็ได้กลิ่นของโหมดอะ เราก็จำไว้ว่า เอ้ยถัดจากตัว A มาเนี่ย ตัวเนี้ยคือโน้ตตัวโหมด มันคือโน้ต ตัว F sharp เนี่ย วิธีการเล่นโหมดก็คือเน้นไปที่ตัวนั้นน่ะผ่านบ่อยๆนะครับ เล่นอยู่ในบริเวณนั้นให้มันมีโน้ตตัวนี้แทรกซึมบ่อยๆ เนี่ยประมาณนี้ครับ ผ่านบ่อยๆ เราก็จะได้กลิ่น sound ตัวนั้นนะครับ เดี๋ยวลองดูก็ได้ backing track แนะนำว่าเป็น backing track ที่แบบเป็น root ตัวเดียวนะฮะตัวนี้ผมจะปิดคอร์ดไว้ มันจะได้ยินเสียงแค่ โน้ตตัวเบส กับกลองเท่านั้นเอง เวลาผมไล่เนี่ยผมก็ไล่ลองสลับกันดูลอง minor ปกติ ต่อไป A Phrygian เอ้ย A Dorian นะ เนี่ย เดี๋ยวเว้นนิดนึงครั้งหนึ่งให้มันได้ยินเสียง ถ้าเป็น minor ไม่ต้องค้างนะ เฮ้ย ใช่ถูกแล้ว ประมาณนี้ครับ ก็คือจำโน้ตตัวนี้ไว้นั่นเอง โอเค minor mode อีกตัวหนึ่งนะครับก็คือ เดี๋ยวผมบอกว่าเดี๋ยวตอนฟอร์มที่ทับกันก่อนนะครับถ้าผมแบบ ติ๊กสเกลทั้งหมดเนี่ย ในลักษณะของ shape 5ฟอร์มเนี่ย มันก็จะได้เป็น shape นี้ในส่วนของ A Dorian นะครับ เนี่ย แต่ถ้าเรามองจริงๆอ่ะตัวเนี้ยมันก็เหมือนกับ สเกล E minor เลยนะครับสเกล E minor เลย นะฮะเนี่ยเหมือนสเกล E minor ที่เราถ้าเราไล่ได้อยู่แล้วเห็นไหมอย่างฟอร์มเนี่ยเราคุ้นเคยอยู่แล้วนะครับ G หรือ E minor นั่นแหละเหมือนกันนะครับนะ เนี่ยนั่นเท่ากับว่าเรามีสเกลอยู่ในมือนะครับ ทั้งคอแล้วถ้าเราเล่นได้เนี่ยถ้าเราเล่นได้นะครับ เนี่ยทั้งคอเลยนะครับ นี่เห็นไหมฮะ แล้วเราก็มาดูว่าตัวโหมดเนี่ยมันอยู่ตรงไหนบ้างอะไรเงี้ยครับเนี่ยอยู่ตรงนี้ นะครับแล้วก็ผมก็ใส่สีให้มันเนี่ยเท่ากับว่าผมไล่สเกล E minor แล้วเน้นไปที่ตัว F sharp เนี่ย ตัว F sharp อยู่ตรงไหน เราก็ไปดูทั้งคอนะครับ เราก็จะสามารถที่จะ เล่นออกมาให้ได้กลิ่นโหมดละถ้าเกิดผมไปสัมผัสที่ตัวนั้นบ่อยๆนะครับบ่อยๆนี่คือวิธีการส่วนตัวเลยนะดูนะครับ เนี่ยผมลองไล่ดูนะเนี่ย ผมไล่ให้อยู่ตัวนั้นเลยฮะ เนี่ย เนี่ยฮะ ดูนะครับ เห็นไหมนี่คือยังไม่ได้แต่งเป็น lick อะไรนะฮะ เอาแค่ไล่สเกลเพียวๆก่อนแต่ว่ามันจะได้ sound ของโหมดก็ต่อเมื่อเราไปหยุดอยู่บริเวณตัวสีม่วงหรือเล่นแถวๆช่วงบริเวณตัวสีม่วงบ่อยๆ นะครับนะก็จะได้ sound ของโหมดแล้วนะฮะประมาณนี้นะประมาณนี้ นี่คือ Dorian นะฮะ สรุปก็คือ Dorian บน A minor ทางนิ้วจะเหมือน E minor หรือ G major scale นะครับแล้วก็ตัวที่เราเน้นก็คือโน้ตตัว F sharp นะครับเท่านั้นเองนะก็ได้ sound ของ Dorian ละ เวลาเราไปใช้งานจริงเนี่ยถ้าเกิดเรายังไม่รู้ว่าจะไปใช้บนคอร์ดอะไรเนี่ยเราลองไป search ดู นะครับ ในส่วนของ backing track นะ คีย์ต่างๆเนี่ยอย่างเช่นเนี่ยอ่ะ A blue ก็ได้หรือว่าเราพิมพ์ A Dorian เนี่ย backing track มันก็จะขึ้นมาให้เราละอย่างตัวเนี้ยนะครับ เราก็ลองจดคอร์ดมาดูก็ได้ เนี่ย ลองแกะคอร์ดดูนะ เอดิ เนี่ยตัว Dorian เนี่ยไหมตัว Dorian ได้กลิ่นไหมฮะได้กลิ่น sound มันไหม ฮะเนี่ยผมมาอยู่ที่ตัว F sharp ถ้าเล่นเป็น A minor ปกติDorian มา F sharp แล้วเห็นไหม กลับมาที่ A minor นะมา Dorian ละ ประมาณนี้ครับ ประมาณนี้นะครับ เวลาสลับกันใช้เนี่ยก็คือเลือกใช้เลยกระโดดมาที่ F sharp ปั๊บก็ได้ sound ของ Dorian เลย นะครับ มันจะมีบางตัว เนี่ย A minor เนี่ยผมชอบเล่นบน pentatonic มากกว่าเนี่ย Dorian นะ F sharp ประมาณนี้ฮะ เนี่ยดึงมาใช้ได้เลยสลับกับ A minor ได้เลยนะครับนี่คือ Dorian Sound นะครับหรือว่าเราจะ คิดง่ายๆเลยเพราะว่าเห็นว่าผมไม่ได้ต้องการโน้ตอื่นของมันเลยตัวดำๆเนี่ยผมต้องการโน้ตเดียวคือ F sharp เนี่ย แล้วผมก็ ชอบใช้ pentatonic ใช่ไหมผมก็ใช้วิธีนี้เลยบางทีเนี่ยอันนี้แบบมวยวัดเลยนะ ผมก็เอา pentatonic เนี่ยมานะครับ เนี่ย นี่คือ A minor pentatonic ง่ายๆเลยที่เราจำได้นะครับอ่ะเนี่ย A minor pentatonic นะครับง่ายๆเลย แล้วผมก็จำเลยว่าโน้ต Dorian มันอยู่ตรงเนี้ยของ pentatonic นะครับผมใส่สีม่วงนะ เนี่ย แค่นี้เลยนะครับพอผมเล่นกับ backing track นะฮะผมก็สลับอ่ะอยากใช้ผมก็มาใช้โน้ตตัวเนี้ย เสริมเข้าไปในลักษณะของการโซโล่ได้เลยนะครับอ่ะผมลองดูนะ ลองดูนะครับ เนี่ย มุด A minor pentatonic Dorian เนี่ยมาตัวสีม่วง เห็นไหม เนี่ยไหลมาแบบนี้ครับหรือถ้าเราจำในลักษณะของ A minor scale ได้เนี่ยไอตัวดำเนี่ย A minor scale ที่เราคุ้นเคยในการไล่อะ ก็เอาตัวสีม่วงเข้ามาเสริมได้เลยนะครับตัวสีม่วงเข้ามาเสริมได้เลย นะครับจะมองในมุมของ A minor pentatonic หรือมองในมุมของ A minor ปกติแล้วแทรกโน้ตตัว Dorian เข้ามาใช้เลยก็ได้นะครับไม่มีผิดนะตัวนี้ ดูนะครับ เนี่ย เนี่ยสาย3สาย4ใส่โน้ต Dorian เห็นไหมเห็นไหม ง่ายไหมครับเพราะฉะนั้นเราก็ใช้วิธีนี้เลยก็ได้ ให้รู้ว่าตำแหน่งไหนคือโน้ต Dorian sound เนี่ย แล้วก็ใส่เข้าไปเลยแค่นั้นนะฮะ ง่ายไหมฮะง่ายไหมฮะ เราก็ไม่ต้องจำ จริงๆแล้วควรจะจำแหละว่า Dorian Scale เนี่ยไล่ตรงไหนได้บ้างนะครับอันนี้คือวิธีการที่ผมจำโน้ต Dorian Scale ได้ละแต่ว่าอยากจะมาปรับใช้ในมุมมองง่ายๆสำหรับคนที่ไม่ใช่สายดนตรีอ่ะอยากเล่นเพื่อเอาไปแจมหรืออะไรพวกเนี้ยแต่ว่าได้วิธีคิดง่ายๆ นะครับก็คือเอาตัวเนี้ยแทรกเข้าไปเลยนะครับที่เหลือก็คือเราก็ไปทำความเข้าใจของโหมดอื่นแล้วเราก็เอามาปรับใช้แนวคิดนี้ดูเดี๋ยวผมจะ เอา โหมดอื่นมาลองสอนในลักษณะของคลิปแบบนี้ดูนะครับว่าเป็นยังไงนะผมก็เอา minor pentatonic ปกติเนี่ย เอามาเล่นนะครับโดยใส่โน้ต Dorian Sound เข้าไป นะครับโน้ตตัวนี้ สีม่วงเข้าไป เนี่ย ใส่เข้าไปแล้วก็หาดูว่าเอ้ยโน้ต Dorian มันอยู่ตรงไหนบ้างตัว F sharp อะไรเงี้ยฮะ แล้วก็จำเวลาผมเปลี่ยนฟอร์มมามันก็จะอยู่คงที่ของมันนะครับเปลี่ยนคีย์เปลี่ยนอะไรผมก็จะสามารถที่จะเล่นโน้ตไอ้ตรงนี้ได้หมดเลยนะฮะ pentatonic ทั้งคอเป็นอย่างนี้นะครับ โน้ต F sharp อยู่ตรงนี้ ผมก็ใส่เข้าไป เนี่ยเพราะตัว root น่ะ ลักษณะของ root form มันคงที่อยู่แล้วนะครับระบบ case system เนี่ย6 4 1อันนี้อีก ไม่ใช่ฮะ4 2 2 5เนี่ย5 3ถ้ามีทั้งคอไปอีกก็ยาวไปอีกนะฮะ เนี่ยแล้วก็มาบรรจบที่ฟอร์มนี้เหมือนเดิม แค่นี้เองครับเราก็เหมือน แค่ศึกษา pentatonic แล้วก็รู้ว่าโน้ต Dorian มันอยู่ตรงไหนของ pentatonic เราก็จำไว้เลยนะครับเวลาใช้งานมันก็สามารถที่จะดึงมาใช้ได้ทันที ถ้าเราต้องการ sound ของ Dorian นะครับแนวคิดง่ายๆแบบนี้ครับผมโอเคหวังว่าคลิปนี้คงได้รับความรู้นะครับ แล้วก็มีความเข้าใจเรื่องของโหมดมากขึ้นนะครับ ส่วนใครอยากจะรู้ทฤษฎีอะไรเนี่ย มันต้องเอาโครงสร้างทั้งหมดเนี่ยมาจับ ในแต่ละสเกลแล้วก็แตกโน้ตออกมาอะไรเงี้ยถ้าเราอยากใช้ทฤษฎีในการวิเคราะห์อะไรพวกนี้นะ แต่ถ้าเราอยากใช้ แนวทางของเชิงปฏิบัติเลย ใช้วิธีนี้ก็ได้ครับ ผลลัพธ์เดียวกันคือเล่นออกมาได้ sound ของโหมดเหมือนกันครับผมโอเคหวังว่าคงจะ เอาไปเล่นได้สนุกขึ้นครับ แล้วก็อย่าลืมฝึกให้สนุกด้วยนะครับ สวัสดีครับ